ต่อกันที่ลำปางนะครับ มีเหตุที่โซเชียลลำปางเนี่ยเขาแชร์กันเยอะเลย เป็นภาพไฟไหม้กองข้าวของชาวนา แล้วชาวนาที่ว่าเนี่ยเขาก็อายุเยอะแล้วนะ เป็นสองตายายเนี่ยนะฮะ ไม่แค่เฉพาะสองกองนี้แล้วไม่ได้ลามไปไหนด้วย นี่ฮะสภาพสองกองนี้เป็นกองข้าวนะครับ ล่าสุดวันนี้สองตายายเจ้าของข้าว ชื่อนายคำปันใจนันตะ แล้วก็นางยามใจนันตะอายุ หกสิบหก แล้วก็อายุ หกสิบเอ็ด ปี พาผู้สื่อข่าวลงไป น้ำตานองหน้าครับ
คือทำมาทั้งปี
เพราะว่าเห็นสภาพของกองข้าวเนี่ยดำเป็นตอตะโก เป็นกองขี้เถ้า นี่ฮะ น้ำตาไหลเลยนะ ทั้งคุณตาคุณยายเนี่ยนะครับ ทาง เจ้าของข้าวก็คุณตาคุณยายก็บอกว่าเสียดาย คืออุตส่าห์ทำมาเกือบทั้งปี ถูกไฟไหม้จนเหลือแต่กองเถ้าถ่านทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวฟังด้วยฮะว่าช่วงค่ำของเมื่อวานนี้มีชาวบ้านบอกว่าเห็นไฟไหม้แถวแถวนาของ ตายาย ก็เลยทำให้เขาเนี่ยรีบมาดู พอมาดูปุ๊บปรากฏโอ้โหเข่าแทบทรุดฮะข้าวที่จ้างคนมาเกี่ยวไว้เนี่ยกองกันไว้สองกอง วันนี้เนี่ยจริงๆ เขาเตรียมที่จะเอาเครื่องมานวดข้าวเอาเมล็ดเนี่ยนะฮะวันนี้เลยแต่ปรากฏ เมื่อคืน ไฟไหม้กองข้าวแล้วตอนนั้นก็บอกพูดไม่ออกจริงๆนั่งร้องไห้อยู่ข้างนาความเสียหายเนี่ยประมาณสองตันนะครับส่วนตัวของตายายเนี่ยเชื่อว่าคงมีคนจงใจที่จะเผา เพราะว่าไฟไหม้เฉพาะกองข้าวแค่สองกองเท่านั้นนะฮะทางนี้ก็มีการไปแจ้งความที่สภ.สบปราบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันด้วยว่าส่วนตัวไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะรู้จักกับครอบครัวของตัวเขาเองเป็นอย่างดีเพราะว่ารู้ว่านาของตัวเขาอยู่ที่ไหนกองข้าวอยู่จุดไหนก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะครับ อ่ะอีกฟากหนึ่งนะฮะหลังจากที่มีข่าวว่าโอ้โหช่วงนี้คนเอาข้าวเนี่ยไปตากตามถนนเนี่ยนะฮะล่าสุดนะครับวันนี้ทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็สั่งการให้รักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือว่าอตก ช่วยเหลือชาวนาในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับก็ให้อตกภูมิภาคเนี่ยเปิดสถานที่ให้เกษตรกรนำข้าวเปลือกไปตากเพื่อลดความชื้นเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
หลายคนชาวนานะไม่มีพื้นที่ตากข้าว
น้ำท่วมด้วยไงอืม
น้ำท่วมด้วยข้าวแช่น้ำระหว่างเกี่ยวด้วยแล้วบางพื้นที่เนี่ยก็เนี่ยตากข้าวตามถนนแล้วมันเกิดอุบัติเหตุไงอย่างอันนี้ดีหน่อยมีกรวยตั้งแต่ว่ากรวยที่ว่าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะสะท้อนแสงแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะฮะแล้วก็อีกหลายพื้นที่ที่เขาใช้เอาเอ่อเอากิ่งมงกิ่งไม้ไปวางซึ่งตอนกลางคืนมันทัศนวิสัยมองไม่เห็นล่าสุดอตกสามแห่งครับเปิดให้เกษตรกรใช้พื้นที่ตากผลผลิตเพื่อรักษาคุณภาพข้าวนะครับได้แก่อตกขอนแก่นอตกนครราชสีมาอตกอุดรธานีครับรวมทั้งมีการสั่งการให้สำนักงานอตกจังหวัดอื่นๆซึ่งมีสถานที่พร้อมให้รายงานมายังรักษาการผู้ในการอตกเพื่อเปิดลานตากข้าวช่วยเหลือชาวนาเพิ่มขึ้นด้วยฮะ
ค่ะ